วิธีการที่จะฝึกใช้จินตนาการ วิธีการที่จะฝึกใช้จินตนาการ ไอเดียเป็นจุดจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยไอเดียเป็นผลิตผลของจินตนาการ ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไอเดียที่ได้สร้างความมั่งคั่งอันยิ่งใหญ่สองเรื่อง ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะแสดงให้เห็นว่าจินตนาการมีบทบาทสำคัญอย่างไรในการเปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จ และพวกเขาจะสาธิตวิธีการที่จะใช้จิตใต้สำนึกเพื่อสร้างความร่ำรวย หม่อมหมอมหัศจรรย์ หมอมหัศจรรย์เมื่อในปลายปีคศหนึ่งแปดแปดศูนย์ หมอบ้านนอกวัยชราคนหนึ่งได้ขี่ม้าเข้าไปในเมืองในเมือง แล้วเร่งรีบเข้าไปประตูหลังของร้านขายยาเพื่อต่อรองว่าอะไรบางอย่าง เพื่อต่อรองอะไรบางอย่างกับชายหนุ่มซึ่งเป็นคนขายยา หมอชราใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงพูดคุยกับคนขายหลังเคาน์เตอร์ แล้วเขาก็ออกจากร้านไป และกลับมาพร้อมกับหมอรุ่นโบราณใบหม้อรุ่นโบราณใบใหญ่มีไม้มีไม้พายอันใหญ่สำหรับฟาดเอาสิ่งที่บรรจุไว้ออกจากหม้อ เขาฝากมันไว้ด้านหลังร้าน คนขายยาตรวจตราหม้ออีกครั้ง แล้วล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า หยิบเงินมาม้วนหนึ่งออกมาแล้วยื่นส่งให้หมอผู้นั้น เงินก้อนนั้นเป็นเงินจำนวนราวห้าร้อยดอลลาร์ มันคือเงินออมทั้งหมดที่เขาสะสมไว้ หมอยื่นแผ่นกระดาษเล็กๆที่เขียนสูตรลับเอาไว้ ข้อความในเศษกระดาษนั้นมีค่ามหาศาล แต่ไม่ใช่สำหรับหมอคนนั้น ข้อความนั้นจำเป็นสำหรับการเริ่มต้นใช้หม้อต้มใบนั้น ทั้งหมอหมอชราและคนขายยาหนุ่มน้อย ต่างก็ไม่รู้ว่าความมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลกำลังจะหลั่งไหลออกมาจากหม้อใบนั้น หมอชราดีใจที่สามารถขายของได้ในราคาถึงห้าร้อยดอลลาร์ คนขายยาได้ใช้เงินเก็บที่รวบรวมมาเกือบตลอดชีวิต เพียงเพื่อจะซื้อเศษกระดาษและหม้อเก่าๆใบหนึ่ง เขาไม่เคยคิดฝันว่าการลงทุนครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของหม้อใบหนึ่ง ซึ่งจะให้สินทรัพย์เป็นทองคำเหมือนกับตะเกียงของอาลาดิน สิ่งที่คนขายยาจ่ายไปก็คือไอเดียนั่นเอง หม้อเก่าๆไม้ไม้พาย ข้อความลับที่อยู่ในเศษกระดาษดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความมหัศจรรย์ของหม้อนั้นเริ่มต้นหลังจากที่เจ้าของคน เจ้าของคนใหม่ได้ผสมเคล็ดลับของส่วนผสมซึ่ง หมอคนนั้นไม่รู้ คุณเองก็สามารถค้นพบสิ่งที่ชายหนุ่มเติมลงไปในเคล็ดลับ ซึ่งทำให้เงินทองหลั่งไหลออกมาจากหม้อใบนั้น ถึงตอนนี้คุณก็ได้ทราบเรื่องราวซึ่งเป็นความจริงแต่แปลกยิ่งกว่านิยายมันเป็นความจริงที่มีจุดเริ่มต้นมาจากไอเดีย โปรดสังเกตว่าไอเดียสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ และมัน ได้จ่ายความมั่งคั่งร่ำรวยไปให้ผู้คนทั่วโลกนับล้านล้านคนที่เกี่ยวข้องกับหม้อใบนั้น ปัจจุบันหม้อเก่าๆใบนั้นเป็นผู้บริโภคน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดของโลก สร้างงานปลูกอ้อยให้กับผู้คนนับพัน และเปิดตลาดน้ำตาลให้กว้างออกไป หม้อเก่าๆใบนั้นใช้ขวดแก้วนับล้านใบต่อปี ทั้งขวดพลาสติกและกระป๋อง สร้างงานให้กับผู้คนมากมาย หม้อเก่าๆใบนั้นยังสร้างงานให้กับพนักงาน เสมียนพิมพ์ดีด นักโฆษณาประชาสัมพันธ์ ไปทุกประเทศทั่วโลก มันสร้างชื่อเสียงและโชคลาภให้ศิลปินที่สร้างสรรค์ภาพโฆษณาผลิตภัณฑ์ หม้อเก่าๆนี้เปลี่ยน แอตแลนตาขึ้นซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ให้กลายเป็นเมืองธุรกิจชั้นนำ และสร้างผลกำไรให้กับธุรกิจ และผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ ปัจจุบันอิทธิพลจากไอเดียนี้ได้สร้างผลกำไรให้แก่ประเทศต่างๆทั่วโลก ทำให้กระแสแห่งเงินทองหลั่งไหลออกมา อย่างต่อเนื่อง ทองคำจากหม้อใบนี้ยังได้สนับสนุนวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางตอนใต้ ช่วยฝึกอบรมและสร้างความสำเร็จให้กับหนุ่มสาวนับพันคน ถ้าผลิตภัณฑ์จากหม้อใบนี้พูดได้ มันจะบอกเล่าเรื่องราวด้วยทุกภาษา บอกเล่าเกี่ยวกับความรัก ธุรกิจ และมืออาชีพทั้งชายหญิงที่ได้รับแรงกระตุ้นจากมัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวความรักโรแมนติกซ่อนอยู่ด้วย เนื่องจากผมเองก็มีส่วนร่วมอยู่ด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่นานนัก หลังจากที่คนขายยาได้จ่ายเงินซื้อหม้อเก่าๆใบนั้น ตอนนั้นผม ได้พบกับภรรยาของผม และเธอเป็นคนเล่าเรื่องหม้อมหัศจรรย์นี้ให้ผมฟังเป็นครั้งแรก นอกจากนั้นวันที่ผมขอเธอแต่งงาน เราก็กำลังดื่มผลิตภัณฑ์จากหม้อนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือทำงานอะไร จงจำไว้ว่าทุกๆครั้งที่คุณเห็นคำว่าโคคาโคล่านั้นเป็น ความมั่งคั่งร่ำรวยที่งอกงาม มาจากไอเดียหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญที่คนขายยาเอซ่า แคนเลอร์ได้ ผสมลงไปในสูตรลับนั้นก็คือจินตนาการนั่นเอง โปรดสำนึกไว้เสมอว่าขั้นตอนสู่ความร่ำรวยที่ได้อธิบายในหนังสือเล่มนี้คือหลักการเดียวกันกับที่โคคาโคลาได้ใช้เพื่อขยายอิทธิพลไปสู่ทุกเมือง ทุกหมู่บ้าน ทั่วทุกมุมโลก ถึงตรงนี้สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำไว้ก็คือ ไอเดียที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นมาก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เหมือนเครื่องดื่มดับกระหายระดับโลกนี้เช่นเดียวกัน บทวิจารณ์ ฮาลัน แซนเดอร์ก็มีหม้อวิเศษเช่นกัน หม้อของเขาคือเครื่องทอดอาหารที่สามารถปรับความดันอากาศได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทอดอาหาร หรือสมุนไพรและพริกรวม สิบเอ็ด ชนิด ก็จะไม่มีความหมายเลย ถ้าเขาปราศจากจินตนาการ ฮาลัน แซนเดอร์ เคยเป็นเจ้าของกิจการโรงแรมและร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จในเมืองคาบิน รัฐเคนทักกี้ และเมื่อเขามีความมีการตัดถนนเชื่อมต่อระหว่างรัฐ ได้เกิดถนนใหม่ซึ่งจะไม่ผ่านทางที่โรงแรมเขาตั้งอยู่อีกต่อไป ธุรกิจของเขาจึงพังทลายลง ทิ้งเอาไว้แต่ตัวเขาและตำรับตำรับการทอดไก่ด้วยเครื่องปรับความดันอากาศ ขณะนั้นเขาอายุ หกสิบสอง ปีแล้ว ผู้พันซึ่งเป็นนามที่ผู้คนทั่วไปเรียกเขา ได้ค้นพบหนทางใหม่ของชีวิต ด้วยส่วนผสมมหัศจรรย์แห่งจินตนาการ ทำให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่ขายไก่ทอดเป็นชิ้นๆอีกต่อไป แต่จะขายวิธีการผลิตของเขา เขาเก็บตำรับและเครื่องทอดอาหารใส่ท้ายรถ แล้วขับรถมุ่งหน้าเพื่อไปสาธิตการผลิตไก่ทอดของเขาให้เจ้าของร้านอาหารอื่นๆดู ในช่วงสองปีแรก เขาขายแฟรนไชส์ได้เพียงห้าล้าน อีกสองปีต่อมาขายได้สองร้อยล้าน และเมื่อสี่ปีผ่านไปก็มีนักลงทุนมาขอซื้อกิจการของเขาไป ซึ่งขณะนั้นเขาขายแฟรนไชส์ได้มากกว่าหกร้อยล้านค้า โปรดสังเกตว่าความมหัศจรรย์ไม่อยู่กับหม้อหรือตำรับอาหาร เพราะเจ้าของกิจการคนใหม่ได้ขอร้องให้ผู้พันแซนเดอร์ช่วยประชาสัมพันธ์ให้บริษัทต่อไปจนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปีคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ทุกวันนี้มี เค เอฟ ซี ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน สาขาใน แปดสิบ ประเทศทั่วโลก และทำยอดขายได้ถึง ร้อยล้านดอลลาร์ต่อปี เดบบี้ ฟิลด์เป็นแม่ค้าแม่บ้านอยู่ ยี่สิบ ปี ซึ่งรักการทำคุกกี้ เธอได้รับการศึกษาน้อยและไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางธุรกิจมากนัก แต่เธอมีตำรับคุกกี้ และจินตนาการว่าคนชอบซื้อคุกกี้ที่สดใหม่ ร้อนและนุ่มจากร้านค้าริมทางเดิน นักธุรกิจและนายธนาคารที่เธอไปติดต่อบอกว่าเธอบ้า แต่เธอเธอและสามีก็ยังคงพยายามเสนอไอเดีย จนในที่สุดธนาคารยอมปล่อยเงินกู้ให้เดบบี้ ฟิลด์เพื่อเปิดร้านในเมืองพาโลอัลโต ในรัฐแคลิฟอร์เนีย วันแรกที่เปิดร้านถึงตอนบ่ายแล้ว แต่เธอยังขายคุกกี้ไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว ดังนั้นเธอจึงลงไปที่ถนน ให้ตัวเองให้ตัวอย่างคุกกี้เพื่อชิมฟรีจนหมดร้าน ทุกวันนี้มีร้านมิส มิสซิปฟิลกระจายอยู่ทั่วสหรัฐอเมริกา โรงเรียนธุรกิจฮาร์วาร์ดได้ใช้วิธีการของเธอเป็นกรณีศึกษา และเดบบิลฟิลด์ก็ได้กลายเป็นนักเขียนหนังสือขายดี นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นผู้มีชื่อเสียงในรายการโทรทัศน์อีกด้วย วอร์รี เฟมัส เอมอส เป็นเอเย่นต์ดารานักแสดงในลอสแองเจลิส ผู้พยายามเลียนแบบตำรับช็อกโกแลตชิพของเนสเล่ เขาได้เปลี่ยนแปลงสูตรตำรับเล็กๆน้อยๆ แล้วเริ่มแจกคุกกี้พร้อมกับนามบัตร ลูกค้าและหุ้นส่วนธุรกิจชอบคุกกี้ของเขามาก จนทำให้วอร์รี่ตัดสินใจเลิกธุรกิจการแสดง แล้วเปิดร้านในที่สุด เขาทำร่วมกับผู้จัดงานแสดงของดาราในฮอลลีวูด เขาเปิดตัวคุกกี้บนถนนซันเซ็ตบูเลอวาร์ด มีแขกรับเชิญสอง สองหมื่นคน รวมไปถึงผู้มีชื่อเสียงด้วย ในงานเลี้ยงนั้น เขาสะพายกระเป๋าบรรจุคุกกี้ที่มีรูปภาพเขาติดอยู่ แล้วเริ่มขายมันให้กับเจ้าของห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำอีกสิบปีต่อมา แพมัส เอมอส คุกกี้ได้กลายเป็นธุรกิจระดับ สิบ ล้านดอลลาร์ เมื่อเรย์ ครอกอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี เขาขายเครื่องปั่นนม และได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจการขายแฮมเบอร์เกอร์ในแคลิฟอร์เนียที่คิดและแมคโดนัลด์เป็นเจ้าของอยู่นั้น เป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา เขาจึงรีบเก็บสัมภาระใส่รถ แล้วมุ่งหน้าสู่ซานเบอร์นาร์ดิโนเพื่อตรวจสอบสิ่งที่เขาพบก็คือร้านอาหารแบบบริการ ตัวเองที่มีรายการอาหารจำกัด แต่มีตำรับแฮมเบอร์เกอร์ที่มีรสชาติแสนอร่อย และบริการด้วยความรวดเร็วมากกว่าทุกร้านที่เขาเคยเห็นมา ถ้ามีพื้นที่ว่างในร้านมากกว่านี้ เขาจะต้องขายเครื่องปั่นนมของเขาได้แน่นอน คร็อกรีบเสนอไอเดียกับสองพี่น้องแมคโดนัลด์ พวกเขาสนใจแต่ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครมาช่วยพวกเขาเปิดร้านใหม่ เวลานั้นตำรับอาหารไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ส่วนผสมที่สำคัญคือจินตนาการ เรย์ ครอกเสนอตัวเข้าร่วมธุรกิจและเปิดร้านอาหารด้วยตัวเอง สัญญาณของความมั่งคั่งได้ปรากฏขึ้น จินตนาการของเรย์ ครอกได้จ่ายมูลค่าเป็นยอดขายแฮมเบอร์เกอร์นับพันล้านชิ้น ในปี คศหนึ่งเก้าแปดสอง โฮวาร์ด ชูทำงานในตำแหน่งผู้จัดการตลาดของบริษัทเล็กๆ ที่นำเข้าและขายส่งกาแฟ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตลาดไฟเฟสในซีแอตเทิล ระหว่างที่เขาเดินทางไปอิตาลี ชูได้ไอเดียจากวัฒนธรรมบาร์ร้านกาแฟในมิลาน ซึ่งสามารถดัดแปลงเป็นรูปแบบไปใช้ที่ซีแอตเทิลได้ เขาเสนอบริษัทให้ลองดู ร้านกาแฟของเขาประสบความสำเร็จจนสร้างรายได้ให้เขาซื้อบริษัทได้ ห้าปีต่อมาหลังจากที่เขาร่วมกับสตาร์บัคส์ เขาได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่มีเจ็ดสาขา สิบห้า ปีต่อมาร้านกาแฟของชูกระจายทั่วทุกซอกทุกมุมในสหรัฐอเมริกา และมีร้านสตาร์บัคส์ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สาขา ตัวอย่างสุดท้ายแห่งจินตนาการ เราขอเสนอเรื่องราวครีมราดหน้าสลัดของพอล นิวแมน การนำเอาความมีชื่อเสียงมาตั้งเป็นชื่อผลิตภัณฑ์นั้น ดูเหมือนไม่ได้ใช้จินตนาการอะไรมากมายนัก นิวแมนก็คิดเช่นนั้น เมื่อเขาและหุ้นส่วน เอ อี ฮอตเนอร์ เสนอไอเดียครีมราดหน้าสลัดให้กับบริษัทอาหาร ถ้าเขาไม่ได้เสนอการร่วมลงทุนด้วยเงิน หนึ่งล้านดอลลาร์ ในปีแรกของโครงการ ก็ดูเหมือนไม่มีใครสนใจเลย ในหนังสือของนิวแมนและฮอตเนอร์เล่าว่า เขาพบว่าธุรกิจอาหารที่อาศัยชื่อเสียงของคนเกือบทั้งหมดนั้น มักจะประสบความล้มเหลว และปัจจุบันไม่มีใครอยากจะอยากแตะต้องมันอีก ดังนั้นเมื่อ เข้ามาสู่ตลาดครีมราดหน้าสลัด ชื่อเสียงอันโด่งดังของพอล นิวแมน และการร่วมลงทุนด้วยเงินจำนวนมาก ไม่ใช่ความมหัศจรรย์อะไรเลย แต่ความมหัศจรรย์อยู่ที่จินตนาการที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เหมาะสม และเกาะติดจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เหมือนกับทุกคนที่ได้ยินความคิดของเขา มักจะบอกว่า บ้าที่จะลองทำแบบนั้น พวกเขาถูกปฏิเสธจากบริษัทบรรจุภัณฑ์ว่างานของเขาเล็กเกินไป และถูกปฏิเสธโดยผู้แทนจำหน่าย ซึ่งไม่เปิดโอกาสให้สินค้าที่อาศัยความมีชื่อเสียงได้วางขาย สุดท้ายก็มีเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตรายหนึ่ง คือสตีฟ เลียวนาร์ดผู้ซึ่งช่วยดึงเขาขึ้นมาเนื่องจากสตีฟ เลียวนาร์ดมีจินตนาการพอที่จะแลเห็นศักยภาพ จึงยอมให้ครีมราดหน้าสลัดของนิวแมนได้วางบนชั้นวาง สิบห้า ปีต่อมา เครื่องหมายการค้าของนิวแมนได้สร้างบริษัทระดับร้อยล้านดอลลาร์ ซึ่งบริจาครายได้ส่วนใหญ่เพื่อการกุศล